อาหารอะไรที่แบบ คือยังไงเป็นอาหารที่แบบสดแล้วก็แซ่บแล้วก็อร่อย แต่ไปกินข้างนอก แต่เราสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้คือว่ามันสดมากน้อยแค่ไหน อันนี้จ่าไปซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะฮะ ไม่เคย เปิดมาก่อนเลย วันนี้จะมาลองเปิด oyster เหมือนเปิดซิงอ่ะ เปิดหอยกินหอย โอเคจ้ะ นะครับ ดูหน้าจ่าก่อน โอเค มาดูนะครับว่าจะเปิดได้ไหม กลัวเหลือเกินนะมีดอะ ไม่รู้จะเปิดได้เปล่า อย่าว่าเลยนะฮะเขาเปิดไม่เป็นจริงๆครับ อืม ได้ละได้ละ โอ้ เอายังไม่ได้อีก แต่เปิด
ใช้มีดแซะขอบนู่นเลยเออ
อืม
แซะไปรอบๆ อืม
คือถ้าไปทำงานร้านอาหารก็คงไม่ได้กินนะนะ เพราะว่า
ตัวนี้มันก็มีน้ำอ่ะ
โอ้ย แต่ก็เปิดไม่ได้ไม่ได้ยากนะ แต่หอย oyster ที่เมืองไทยที่จ่าเคยเห็นตามทีวีอ่ะ คือแบบที่ที่เป็นฟาร์มที่เมืองไทยเป็นตัวใหญ่มาก แต่ตัวเนี้ยดูดิ ไม่ใหญ่อ่ะแบบเล็ก แล้วมันเป็น oyster ที่จ่าขอรับประกันเลยว่า ต้องหวาน เคยกินมาเยอะนะฮะ oyster แต่ลองมาดูซิว่า oyster ที่เปิดเอง มา
ถูกไหม อ่ะ
โอ้ยเขาเห็นเห็นไอ้เครื่องละซัง
เดี๋ยวก็ไปตัดตอนนะ
โอเค ต้องไปตัดก่อน เนี่ยโอเค โอเค แล้วตัดมาหน้าเราเลย อ่ะหนึ่งสองสาม อือหือ
หวาน
หวานอร่อยมากเลยอ่ะ อืม ต้องไปเปิด ซื้อมากินเองดีกว่า ถูกด้วย แล้วก็อร่อยกว่าด้วย แล้วสดจริงๆ ยังเป็นๆอยู่เลยอ่ะ ดิ้น <laughs> พูดหรอ คือไปซื้อมาสองตัวตัวละสามสิบบาท ก็เลยก็มาลองดูฮะ เป็นการแกะ oyster กันครั้งแรกนะฮะ ดูสิครับ น่ากินมากแค่ไหน ตามจ่ามาครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าจะมีพาไปดูพิเศษ จะมีพาไปดูพิเศษ พูดภาษาไทยอะไรของจ่าเนี่ย งงเหมือนกัน ตื่นเต้นฮะ คือเดี๋ยวจ่าจะพาไปดูสุสานจะพาไปสุสานไปดูหลุมฝังศพ คนคนนี้ เรายังจะไม่บอกนะว่าไปหลุมฝังศพของใคร แต่ถ้าจ่าทำเสียงแบบนี้ทุกคนจะรู้เลยว่า อ๋อ หลุมฝังศพของคนนี้ เอานะ พร้อมยัง คนคนนี้จะทำชอบทำแบบนี้ ว้าวว้าวว้าวโอเคครับจ่าจะหนีงานพาไปดูหลุมฝังศพของบรูซลี ว้ายอันนี้มันนั่นมันหงจินเป่าหรือเปล่าเนี่ย โอ้จ่าเลอะเลือนหมดละโอเค แต่อย่างไรก็แล้วแต่จ่าจะพาไปดูหลุมฝังศพของบรูซลีฮะ ถูกต้องแล้วครับบรูซลีได้เสียชีวิตไปเมื่อเกือบห้าสิบปีแล้ว แล้วเขาก็ได้ฝังศพในเมืองเซียโตรรัฐวอชิงตัน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับว่าหลุมฝังศพวิวทิวทัศน์เป็นยังไง แล้วก็จ่าก็คงคิดว่าพี่ๆน้องๆที่อยู่เมืองไทยก็คงยังไม่เคยเห็นสุสานในอเมริกาใช่ไหมเดี๋ยวจ่าจะพาไปดูว่ามันน่ากลัวแค่ไหน โอเค ตามจ่ามาครับ ท่านผู้ชมทุกท่านอย่าเพิ่งตกใจนะฮะ นี่ไม่ได้กาไม่ใช่รายการผีอะไรนะฮะ แต่จ่าลืมบอกไปว่าไอในเมืองเซียโตรได้มีสุสานของบรูซลีที่ถูกฝังไว้ตรงนี้ วันนี้จ่าจะพามาดูร่างหลุมฝังศพของบรูซลีนะครับ ตามมากันครับ นี่คือถ้าอยู่ตรงหลุมฝังศพของบรูซลี นี่จะเป็นวิวทิวทัศน์ที่บรูซลีจะได้นอนเห็นทุกคืนนะครับ สุดยอดมากเลยฮะ นี่ฮะข้างหลัง หลุมฝังศพของบรูซลี สุดยอดมากเลยฮะ เดี๋ยวยังไงมาดูว่าเขาเขียนอะไรลงไปนะครับ Jeet Kune Do right is that what they call Action โอเคครับ ต้องไหว้ก่อนนะ ถึงแม้เขาไม่ใช่ศาสนาพุทธแต่เราเขาเป็นศาสนาคริสต์แต่เราก็ให้เกียรติเขาแล้วเราไหว้ให้ให้ความเคารพเขานะฮะ นี่คือคุณบรูซลีนะฮะ เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ อ่าได้เสียชีวิตลงไปวันที่ ยี่สิบ ตุลา อ่า หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เสียชีวิตมาเกือบเกือบห้าสิบปีแล้วอะโอ้โห และข้างหลุมฝังศพนี้นะฮะ อันนี้คือหลุมฝังศพบรูซลีนะฮะ แล้วตรงตรงนี้คือหลุมฝังศพของอ่าลูกชายเขาแบรนดอนฮะที่เสียชีวิตไป และได้ฝังฝังข้างกันเลยสองคน ครับผมไงเดี๋ยวมาชมวิวทิวทัศน์กันครับ นี่คือลูกชายเขาฮะ Hey Dan, this is his his son, right? Brandon? เป็นยังไงล่ะครับ สุสานบรุสลี หลุมฝังศพบรุสลีจ่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาฝังกันที่เซียโตรนะฮะ รัฐวอชิงตัน เมืองที่จ่าอยู่ วันนี้คลิปนี้คงจะแปลกหน่อยไม่ได้เกี่ยวกับทหารไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย แต่เกี่ยวกับทหารหนีเที่ยว เวลามันว่างเนาะแล้วมันมีโอกาสขับผ่านก็ต้องพาไปดูใช่ไหมฮะมันก็ไม่ผิดเนาะ เอ่อมันขับไป ที่ทำงานพอดีก็แวะไปก็แค่นั้นแหละไม่ได้หนีทงหนีเที่ยวอะไรเลย เออ จ่าเนี่ยตอนเป็นเด็กๆนะชอบดูหนังจีนและมักจะจำฝังใจว่าบรูซลีเนี่ยคือแบบ สุดยอดของปรมาจารย์สุดยอดนักกังฟูเฮ้ยนัก จ่าก็ไม่รู้ว่า martial art ที่เขาพูดอะมา อะไรคินจัดโด คินคินจุดดู คินจัดโด คินจุโด โอเค จ่าเลิกแล้วไงก็เป็นหลักวิธีการการสู้รบไอการต่อสู้ของบรูซลีนะฮะจ่าก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ายังไง อ่า แต่ใช่ฮะมานั่งคิดดู น่าเสียดายนะฮะเขาไม่น่าเสียชีวิตเร็วจนเกินไปอ่ะเพราะว่ามันมีอะไรที่อยากจะค้นหาและค้นพบในตัวของบรูซลีมากๆนะฮะ ไม่มีใครในนี้นะหรือหรือว่าเด็กๆสมัยนี้จ่าก็เชื่อว่า ทุกคนก็อย่างน้อยยังยังเคยเห็นหนังบรูซลีอ่ะ คิดดูดิสมัยก่อนแบบสุดยอดนะ เอ่อเอ่อเอ่อที่จะมีนักแสดงเอเชียเข้ามาถึงฮอลลีวูดได้อ่ะ แล้วมีบทบาท โคตรสุดยอดอ่ะ น่าเสียดายน่าเสียดาย และเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดฮะลูกชายเขาใช่ไหมฮะตายคล้ายๆกันเลยแล้วก็ ฝังข้างกัน น่าเสียดาย น่าเสียดาย นะครับ วันนี้คลิปนี้สุดท้ายนี้จ่าขอฝากเรื่องง่ายๆแล้วกันคือว่าการสูญเสีย เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่เราอย่ามาเสียใจตอนสูญเสียแล้วเพราะฉะนั้น รักใคร บอกซะว่ารัก ไม่ได้คุยกับใครนานๆก็โทรไปซะแล้วบอกเขาว่ารัก พ่อแม่พี่น้องญาติปู่ย่าตายาย โทรไปด้วยนะฮะแล้วบอกว่ารักและคิดถึง เพราะว่าจะไปบอกหลุมฝังศพ หลุมฝังศพหลุมฝังศพก็คงไม่ตอบกลับมาว่า ฉันก็รักคุณเหมือนกัน ครับผมวันนี้ไม่ได้ชวนพาเศร้าแต่พาไปดูประวัติศาสตร์นะฮะหนึ่งในประวัติศาสตร์ของคนเอเชีย อย่างไรวันนี้จ่าขอกลับบ้านก่อนนะครับแล้วยังไงมาทำคลิปต่อพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะหาคลิปที่มีสาระสาระกว่านี้หน่อยแล้วกันแต่วันนี้เรามาดูประวัติศาสตร์บรูซลีจ่าถือว่า ทำเรียบร้อยแล้วสำเร็จเรียบร้อยแล้วได้มาดูประวัติศาสตร์บรูซลี อ่าชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้จ่าขอลาก่อนครับสวัสดีครับผม